หนึ่งมหาอำนาจที่มีอิทธิพลต่อโลกมายาวนาน ไม่ว่าจะเป็นยุคใดสมัยไหน มังกรที่ไม่เคยหลับตัวนี้ยังคงแผ่ขยายอำนาจและอิทธิพลต่อคนทั่วโลกมาโดยตลอด จนกระทั่งในวันนี้ วันที่โลกหมุนเวียนผันเปลี่ยน ก้าวสู่ศตวรรษใหม่ กลายเป็นสังคมที่เปิดกว้างอย่างเสรี มังกรซ่อนเล็บตัวนี้ก็คอยบ่มเพาะ รอเวลาที่จะกลับมาผงาดประกาศก้องให้โลกได้ประจักษ์อีกครั้ง ด้วยความกว้างใหญ่ของประเทศจีนที่มีพื้นที่กว่า เก้าล้านหกแสน ตารางกิโลเมตร ประกอบกับประชากรกว่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านคนนะครับ จึงทำให้จีนกลายเป็นตลาดขนาดมหึมา ที่เปรียบเสมือนแม่เหล็ก ดึงดูดพ่อค้าจากทั่วสารทิศ หากแต่ความสำคัญของแดนมังกรแห่งนี้นะครับ ใช่จะเป็นเพียงเป้าหมายในการส่งสินค้าเข้าออกเท่านั้น แต่ด้วยความสมบูรณ์ทางทรัพยากรที่เอื้ออำนวยต่อการลงทุน จีนจึงเป็นฐานการผลิตชั้นยอดที่สามารถสร้างรายได้และกำไรให้กับเราชาวไทยได้ไม่น้อยครับ อีกทั้งด้วยอาณาบริเวณอันกว้างใหญ่ไพศาลที่มีพรมแดนโดยรอบติดกับประเทศเพื่อนบ้านมากถึง สิบสี่ ประเทศ คือเกาหลีเหนือ รัสเซีย มองโกเลีย คาซัคสถาน คีร์กีซ ทาจิกิสถาน อัฟกานิสถาน ปากีสถาน อินเดีย เนปาล ภูฏาน พม่า ลาว และเวียดนาม ดังนั้นนะครับ จีนจึงเป็นเสมือนประตูเชื่อมต่อกับนานาอารยประเทศในการส่งสินค้าไปขายในตลาดอื่นๆต่อไปได้ รวมไปถึงเหล่าชาวจีนพ้นทะเลที่กระจัดพัดพรายไปอาศัยอยู่ในถิ่นอื่นทั่วทุกมุมโลกครับ
พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับลูกอ่ะ ตอนนี้ประเทศจีนเนี่ยกำลัง กำลัง เรียกว่าเจริญมาก ลูกรู้ว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้ประเทศจีนนะกำลังเจริญมาก
ใช่ที่ประประเทศจีนนี่เข้าไปเป็นสมาชิกขององค์การการค้าโลกหรือเปล่าครับ
องค์การการค้าโลกหรือหรือ ดับเบิลยู ที โอ คือจีนเนี่ยเขา อยากจะเข้าองค์การการค้าโลกเนี่ยมานานแล้ว
ครับ
ตั้งแต่ โอ้พ่อว่า สิบห้า ปีเนี่ยที่เขาดิ้นรน
อืม
พ่อเนี่ยเรียนจบมาทางด้านการระหว่างประเทศ
ครับ
นะเกี่ยวกับความสัมพันธ์แบบระหว่างประเทศแล้วก็ติดตามจีน
ครับ
เคยทำพวกเทอมนิพนธ์พวกอะไรต่างพวกพวกสารนิพนธ์เนี่ยเกี่ยวกับเมืองจีนตลอด พ่อเห็นจีนเนี่ยมีความดิ้นรนที่อยากจะเข้าเป็นสมาชิก ดับเบิลยู ที โอ เนี่ย แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จคือคนเขากันกันลูกที่เขากันกันเนี่ยเพราะว่า จีนเนี่ยเป็นเอเชียใช่ไหม
ครับ
อ่า มีประเทศใหญ่ๆในเอเชียเนี่ยมีจีนมีอินเดียมีญี่ปุ่นพวกนี้ใช่ไหม
ครับ
ดังนั้นเนี่ยสามประเทศเนี่ยพวกฝรั่งเนี่ยมักจะกลัว
ครับ
เพราะจีนเนี่ยมีมีประชากรเท่าไหร่รู้ทราบไหม
หนึ่งพันสามร้อยกว่าล้านคนเท่าที่เคยอ่านมานะครับ
หนึ่งพันสามร้อยหกล้านคน
ครับ
แล้วมีอีกประเทศหนึ่งที่มีประชากรใกล้เคียงกันนะลูกว่าที่ไหน
อินเดียหรือเปล่าครับ
อินเดียก็ประมาณพันกว่าล้านคนถ้าสองประเทศรวมกันเนี่ยคุณนิติว่ามีประชากรเท่าไหร่
คนทั้งโลกนี่ประมาณหกพันล้านคน
หกพันล้านคนแล้วสองประเทศนี่ตีเข้าไป
ถ้า
สองพัน กว่าล้านคน
โอ
นั่นหมายความว่าเป็นหนึ่งในสามของประชากรของโลกใช่ไหม
้ ใช่ครับหนึ่งในสาม
ใช่ ดังนั้นเนี่ยการค้าขายเนี่ยเราผลิตสินค้ามาเนี่ยก็ต้องมีผู้แบบบริโภคใช่ไหม
ครับ
เอ่อถ้าเราไปในค้าขายบางแห่งเป็นทะเลทรายขับรถไปสิบกิโลเจอบ้านหลังขับไปอีกสามสิบกิโลเจอบ้านอีกสองหลังเนี่ยมันควรจะไปค้าขายไหม
ไม่ควรนะ
ไม่ควรจะไปค้าขายก็คือไม่มีผู้บริโภคดังนั้นเนี่ยเราต้องไปในแดนดินถิ่นที่มีผู้บริโภคเยอะๆ
ครับ ครับ
ที่ไหนเรามีผู้บริโภคเยอะๆก็คือที่คนหนาแน่น
ครับ
ประเทศจีนเนี่ยใช่เลยคนพันกว่าล้านคนประเทศอินเดียเนี่ยใช่เลยคนพันกว่าล้านคน
อ้าวพ่อครับแล้วเมื่อก่อนเมืองจีนนี่เจริญอย่างนี้หรือเปล่า
เมืองจีนเมื่อก่อนไม่เจริญอย่างเงี้ยคือเมื่อก่อนเนี่ยจีนเป็นประเทศคอมมิวนิสต์ทั้งสองอย่างเลยหมายความว่าการปกครองก็เป็นแบบคอมมิวนิสต์
ครับ
ระบบเศรษฐกิจก็เป็นระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยมจ๋า
ครับ
ดังนั้นเนี่ยหลังๆเนี่ยเติ้งเสี่ยวผิงเขาปล่อยเนี่ยเขาปล่อยทีละอย่างลูกจะเห็นว่าทางแบบโซเวียตเนี่ยล่มพอล่มเสร็จปั๊บเนี่ยก็กลายเป็นรัสเซีย
ครับ
พอเป็นรัสเซียแล้วเนี่ยจะเห็นว่ามันเละตุ้มเป๊ะอยู่พักหนึ่งเพราะว่านายกอร์บาชอฟเนี่ยเวลาเขาปล่อยเนี่ยเขาปล่อยทั้งสองอย่างปล่อยทั้งการปกครองเนี่ยจากระบอบคอมมิวนิสต์เนี่ยมาเป็นระบอบประชาธิปไตย
ครับ
แล้วก็ปล่อยทั้งระบบเศรษฐกิจเนี่ยจากระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยมเนี่ย
เป็นทุนนิยม
ไปเป็นแบบทุนนิยมมันเละเลยแต่ว่าเติ้งเสี่ยวผิงเนี่ยท่านไม่ปล่อยอย่างนั้นเวลาท่านปล่อยเนี่ยท่านเลือกปล่อยทีละอย่างตอนนี้เนี่ยท่านมาปล่อยในด้านของทางแบบเศรษฐกิจก่อนคือแต่เดิมเนี่ยสมัยที่ยังไม่เป็นสมาชิก ดับเบิลยู ที โอ เนี่ยเราจะกำหนดอัตราภาษีในประเทศเราอย่างไรก็ได้
ครับ
ไก่เข้ามาตัวหนึ่งจะบอกว่าภาษี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเนี่ยกำหนดได้หมดเพราะเป็นประเทศแบบของเราเองคือในเรื่องของภาษีนี่นะในเรื่องของโควต้าเนี่ยต้องตามกฎระเบียบ
แล้วพอ
Rules and Regulation ของ ดับเบิลยู ที โอ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยไอ้ภาษีก็ต้องลดลงให้เหมือนกับชาวบ้านเขาไอ้โควต้าก็เหมือนกันต้องยกเลิกระบบโควต้าไป
ครับ
ฟังฟังเหมือนกับว่าประเทศจีนเนี่ยจะเสียเปรียบ
ครับ
นะเพราะว่าทำให้เป็นการเปิดตลาดประเทศตัวเองเนี่ยให้กับพวกต่างประเทศเนี่ยเข้ามาบุกแต่ในทางกลับกันเนี่ยคุณนิติพ่อมองดูแล้วว่าจีนก็ได้ประโยชน์
ครับ
เพราะในเมื่อเขามาบุกตัวเองได้ตัวเองก็ออกไปบุกชาวบ้านได้เหมือนกันเพราะตัวเองเป็นสมาชิก
อืม
ดับเบิลยู ที โอ แล้ว
ด้วยการมองการไกลและมีกลยุทธ์แยบยลในการปรับเปลี่ยนทั้งระบบสังคม การเมืองและเศรษฐกิจอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับทำให้กลไกการควบคุมผู้คนยังคงหมุนวนไปอย่างราบรื่น ขณะเดียวกัน จีนก็ขยับขยายก่อร่างสร้างความเชื่อมั่นทางด้านเศรษฐกิจของตนให้กล้าแข็ง เป็นที่ยอมรับทั้งจากพ่อค้านักลงทุนต่างชาติ และผู้คนชนชาวจีนเองด้วยครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ สาธารณรัฐประชาชนจีนกำลังผงาดขึ้นยืนอย่างเต็มภาคภูมิต่อสายตาชาวโลก อีกทั้งยังเป็นฟันเฟืองชิ้นสำคัญในการผลักดันเศรษฐกิจโลกให้ผันเปลี่ยนหันเหไปในทิศทางต่างๆ ดังจะเห็นได้จากการเติบโตอย่างต่อเนื่องของมูลค่าการนำเข้าและส่งออกสินค้าในช่วงระยะเวลา สาม ปีที่ผ่านมาครับ ก้าวกระโดดทางเศรษฐกิจของจีนในวันนี้นะครับกำลังพุ่งทะยานขึ้นเป็นผู้นำชั้นแนวหน้าของโลก ซึ่งฐานการผลิตอันแข็งแกร่งที่จีนได้วางรากและเพาะเลี้ยงให้เติบโตก็คือการสร้างตราสินค้าของตนเองครับ
ครับ
แล้วเขาก็เริ่มที่จะ ทำ local branding local branding เป็นอย่างนี้ลูกมันเหมือนความว่าเป็นแบรนด์ท้องถิ่น เป็นตราท้องถิ่น
ครับ
เมืองจีนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเป็นประเทศที่ ไม่มีภาพพจน์ในด้านการผลิตสินค้า
ครับ
ดังนั้นเนี่ยต้องไปลอกเลียนสินค้าจากญี่ปุ่น สินค้าตะวันตก แม้แต่สินค้าจากประเทศไทยเนี่ยก็ถูกจีนเนี่ยลอกเลียนแบบ
ครับ
แล้วก็นำตราของจีนหรือนำตราอะไรต่างๆเนี่ยเอาเข้าไปปะ หรือบางทีก็นำตราไทยตราฝรั่งไปปะเลย แล้วก็ส่งไปขาย
ครับ
ดังนั้นเราจะเห็นว่า ภาพพจน์ของจีนเนี่ยเป็นภาพพจน์ของนักลอกเลียนแบบ
ครับ
แล้วก็สินค้าใดก็ตามผลิตในประเทศจีนเนี่ยคนมักไม่ค่อยเชื่อถือ เพราะเป็นสินค้าที่ใช้วันเดียวพัง สินค้าที่ใช้เดือนเดียวพัง
ครับ
หลังๆเนี่ยจีนเขาก็เริ่มพัฒนา คือพัฒนาทั้งตัวสินค้า แล้วก็พัฒแล้วก็พัฒนาทั้งตราผลิตภัณฑ์ ตราเนี่ยมันมีสองอย่าง
ครับ
อย่างหนึ่งเนี่ยเป็น universal brand หมายความว่าเป็นตราที่ใช้ทั้งโลกเลย
ครับ
ยกยกตัวอย่างโค้กเนี่ย คุณนิติเคยไปหลายประเทศกับพ่อ ดังนั้นเนี่ยเวลาคุณนิติไปไหนกับพ่อเห็นว่าเจอโค้กไปหมดเลย โค้กอย่างนี้ถือว่าตราของเขาเนี่ยเป็น universal brand
ครับ
แบรนด์ท้องถิ่นคือแบรนด์ที่มันเกิดขึ้นมาในท้องถิ่น อย่างเช่นกะทิชาวเกาะเนี่ย
ครับ
ไปถามที่รัสเซียอาจจะไม่รู้จัก ไปถามญี่ปุ่นเนี่ยก็อาจจะไม่รู้จัก คือไม่เป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไป จีนเนี่ยเขาพยายามจะเน้นเรื่อง local branding คือเริ่มจาก
ครับ
local brand ก่อนแล้วก็ค่อยๆขยายกลายเป็น universal brand แบบไปในภายหลัง
ครับ
ไม่เพียงแต่ตราสินค้าเท่านั้นนะครับที่จีนให้ความสำคัญ แต่การพัฒนารูปแบบตามสมัยนิยม และปรับปรุงคุณภาพของตัวสินค้าประเภทต่างๆ ก็เป็นการเปิดมุมมอง และสร้างทัศนคติใหม่ๆ ให้กับสินค้าที่นำเข้าจากจีนได้ไม่น้อยครับ จนวันนี้กลายเป็นที่ยอมรับและสามารถส่งออกไปวางขายบนตลาดโลกได้อย่างงดงามครับ